อาจ้าทุกคนมื้อนี้พามาย่างเล่นทะเลแล้วจ้า ทะเลตรงนี้ <coughs> มึงมันมีไอ้ มีหอยนางรมน้ำจ้าทุกคน ที่รู้ว่ามีหอยนางรมเนาะ นี่ เห็นเปลือกเปลือกหอยนางรมจ้าทุกคน เป็นตะหลายจ้ะ แต่ว่าหังบ่ได้ลงน้ำ มึงจ้าทุกคน เปลือกหอยนางรมจ้ะ สองพี่น้อง โอ้ยอยากอยากเก็บอยู่จ้ะทุกคน <laughs> เห็นแต่เปลือก เห็นแต่เปลือกมันตายอ่ะตัวมันตาย แต่เห็นตัวมันเป็นมั้ อันนี้ก็ตาย <coughs> อย่างมึง ก็เห็นแต่ห้อยมันตาย <coughs> เฮ้ยน้ำน้ำขึ้นสงสัยมันจะอยู่ตรงตรงนั้นจ้ะ แต่ลงไม่ได้ บ่ได้ บ่ได้เตรียมตัวมามาเก็บมาหามาย่างเลยนะซื้อ ลงน้ำไม่ได้ไม่มีอะไรมาเปลี่ยน Den der ostersvamp. Der er ostermusling jo. Der.
Ja, så er der nogen, der har været i gang med dem.
Den der.
Ja, men du kan godt finde dem her, når de ligger her. Så ser der ligger flere skaller der, der, der.
Ja.
Der er nok nogen, der har været i gang.
Jeg tror. Det er mange. Ui, prøv at se det her. Mange her. Ej, หลายหลายจ้ะทุกคน นั่นน่ะ
Så lad være, Nikolaj, ikke også?
Er det dyr, eller hvad? อุ้ยนี่ตัวนี้ยังไม่ทันตายแต่ทุกคนแต่ว่าตัวน้อย ว้ายน้ำมา ตายไปหือมันน่ะตายหรอกเนาะมันบ่อ่า ว้ายนี่มังเฮียสแกตปุ่นน่ะจ้าทุกคน แม่นหมดเลยน่ะ ตายแล้ว ถ้าว่าก้อยบ่กินหรอกจ้าก้อยบ่เป็นคนบ่กินหอยเนาะ นี่ มึงเผินๆคือกับหินคือกับนั่นเนาะอุ้ยแต่ว่า ว้ายมึงเนี่ยจ้ะทุกคน อุ้ยหอยนี่คือแปลกอะจ้ะ กลมๆมนๆสวยๆ อุ้ยแตก เอาไว้นี่ตายแล้วเนี่ย อุ้ยจ้าทุกคนนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยโอ้ยน้ำ นั่นน่ะ นี่ตายไปฮะ พ่อมองหอยนางรมจ้ะทุกคน ย่างเล่นกันพ่อหอยนางรม <coughs> นี่นี่ Ja. Ja, det er dygtig. จ้าทุกคน หอยแมงภู่ก็มีจ้ะ อาจารย์ Muschling den er det ikke dyr endnu. Ja.
Hvis man kaster den ud i vandet, eller hvad?
Ja, det må godt. Vi tager ikke. จ้ะ
Skal du kaste igen?
Det pas på, at det ikke skærer fingre. Det kan jo godt være skarp. Nå, så.
Det er utroligt, det ser sådan ud.
Ja. Det er nogle af dem, der siger, at hvis det er heldigt, det kan også få perler. Indvendigt. เอาเนี่ยกลับบ้านน้ำดีกว่า ไปใส่ตู้ปลาจ้ะ <laughs> ตู้ปลาหน่อยๆเห็นนี่ยังไงไม่ได้เสียไปใส่ตู้ปลา อืมหูหมองแล้วจ้ะ หมองเทียนน่ะ เห็นในคนไทยเพิ่นไปเก็บเนาะอีกหมองนึงบ่ไกลไกลจากนี่ประมาณสามสิบกว่ากิโลจ้ะ อยู่ตรงนี้ก็พาเคยพากันมาครั้งแรกบ่คิดว่ามันจะมีเนาะมาย่างเล่นซื่อ เห็นพวกนี้เวลาถูกน้ำน่ะสวยสวยแต่ว่าเวลาแห้งมาบ่งาม <laughs> อันนี้ได้ตัวนี้ตัว ใส่ตู้ปลา แบบนี้จะเปลือกเปลือกหอยนางรมเลยจ้ะทุกคน พอก่อยมากมากก็จะหอยนางรม เห็นแล้วก็คือทอดพอ สดๆจากทะเลเลย <laughs> ไม่ต้องไปซื้อยาก อืม นะ
Hør.
นะ ย่างไปแล้ว มาลังมาอยากกินไอติมมาสั่นไปหาซื้อไอติมให้ วันนี้อากาศดีจ้ะฮ้อน ชิอบิชกิเชน อืม ไปหาร้านไอติมน้ำกันจ้าทุกคน